พบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ในครั้งที่แล้วนะคะป้ายได้พูดถึงเกี่ยวกับพระปริตรสิบสองตำนาน ซึ่งได้แปลบทสวดมนต์ตำนานที่หนึ่งคือบทมงคลสูตรหรือมังคละปริตรไปแล้ว ที่พูดถึงเกี่ยวกับมงคลสามสิบแปดประการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปฏิบัติตามเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ มา อี พี นี้นะคะเราจะมาแปลบทสวดมนต์ตำนานที่สองกันเลย คือบทรัตนสูตรนะคะอันนี้จะพูดถึงเรื่องราวในสมัยพุทธกาลนะคะ ที่เมืองเวสาลีเนี่ยเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ และผู้คนเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากเลย แถมยังมีอมนุษย์เนี่ยค่ะ ออกมาหลอกหลอนทำร้ายผู้คนให้ได้เจ็บป่วยล้มตายกันมากขึ้นไปอีก เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องราวจะเป็นยังไง พระพุทธเจ้าจะทรงมาโปรดเมืองเวสาลียังไง และบทรัตนสูตรมีความเป็นมายังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ข้างในพร้อมกับคำแปลด้วยกันเลยนะคะ
พระปริตรตำนานที่สอง บทสวดรัตนสูตร อานิสงส์ทำให้ได้รับความสวัสดี และพ้นจากอุปสรรคอันตราย สมัยหนึ่ง เมืองเวสาลีเกิดภาวะแห้งแล้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าแห้งตาย คนอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดซากศพถูกทิ้งเกลื่อนไว้รอบเมือง เกิดโรคระบาด พวกอมนุษย์ได้กลิ่นซากศพจึงพากันเข้าเมืองมาทำอันตราย ให้ผู้คนได้ล้มตายกันมากยิ่งขึ้น
เจ้าลิจฉวีผู้ปกครองแคว้นวัชชี ซึ่งมีเมืองหลวงคือเมืองเวสาลี
ได้เดินทางไปนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งขณะนั้นทรงประทับอยู่ที่นครราชคฤห์ให้เสด็จเพื่อโปรดเมืองเวสาลี พระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์ด้วยทรงทราบว่าเมื่อพระองค์แสดงรัตนสูตรในเมืองเวสาลีแล้ว อานุภาพจะแผ่ไปในตลอดแสนโกฏจักรวาล ไฮไลท์แสนโกฏจักรวาลคือโลกธาตุที่มีจักรวาลรวมกันถึงหนึ่งล้านล้านจักรวาล เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาประทับนครเวสาลี ก็เกิดฝนตกลงมาครั้งใหญ่ น้ำฝนไหลนองแผ่นดิน สูงถึงเข่าบ้าง สูงถึงเอวบ้าง พัดเอาซากศพลอยไปตามน้ำจนหมด ทำให้พื้นดินสะอาด พระบรมศาสดาทรงตรัสสอนรัตนสูตรแก่พระอานนท์ ให้พระอานนท์พร้อมเจ้าลิจฉวีทั้งหลาย เดินท่องบทสวดรัตนสูตรรอบกำแพงเมืองทั้งสามชั้นตลอดทั้งคืน พวกอมนุษย์ที่เหลืออยู่ เกรงกลัวอานุภาพของรัตนสูตรจึงพากันหลบหนีไปหมดสิ้น ภัยทั้งหมดในเวสาลีจึงสงบลง เมื่อภัยทั้งหลายสงบลงแล้ว ชาวเวสาลีมาประชุมกันที่กลางนครเพื่อรับฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมบทรัตนสูตรนั้นตลอดเจ็ดวัน ทำให้มนุษย์และเทวดาได้บรรลุธรรมถึงวันละ แปดหมื่นสี่พัน คนหรือตน เริ่มบทสวดรัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอันตลิเขสเพวะภูตา สุมนา นวันตุ อโถปิจักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตา นิสาเมทะสัพเพ เมตตังกะโรทะมานุสิยา ปะชายะทิวาจรัตโตจะหรัตติเยภลิงตัสมาหิเนลักขะทะปัปปมัตตา คำแปล หมู่ภูตเหล่าใดที่มาประชุมกันแล้วในนคร หรือประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี ขอหมู่ภูตทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจถึงความสุข และจงตั้งใจฟังภาษิตโดยความเคารพ เพราะเหตุนั้นแล ภูตทั้งหลายจงตั้งใจฟัง จงแผ่เมตตาจิตไปในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดพลีกรรมให้ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะเหตุนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทรักษามนุษย์เหล่านั้น ไฮไลท์ ภาษิตคือถ้อยคำที่เป็นคำสอนที่ดีงาม เป็นคำสัตย์จริง พลีกรรมคือการสวดบูชาหรือการกระทำใดๆที่เป็นการบูชา ยังกินจิวิตตัง อิทะวา หุลังวา สักเคสุวา ยัง รัตนัง ปณีตัง นะโน สมัง อธิ ตถาคเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขยัง วิลาคัง อมตัง ปณีตัง ยทัจฉคา สักยมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถ ปริวันนะยีสุจิง คำแปล ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้ หรือในโลกอื่น หรือรัตนะอื่นใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนะนั้นเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี พระพุทธเจ้านี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี ธรรมอันประณีตอันเป็นที่สิ้นกิเลส สิ้นราคะ สิ้นการเกิดแก่เจ็บตาย พระสักยมุนีได้ทรงบรรลุแล้ว ด้วยกำลังแห่งญาณของพระองค์ สิ่งอื่นใดจะเสมอด้วยพระธรรมไม่มี พระธรรมนี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยคำสัตย์จริงนี้ ขอความสวัสดีจงมี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงยกย่องสมาธิว่าเป็นธรรมอันผ่องแผ้ว ไฮไลท์ ญาณคือปัญญาอย่างรู้สมาธิมานันตะลิกัญญะมาหุ สมาธินา เตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเม รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุกินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนะสาทันเหนะ คำแปล บัณฑิตย่อมกล่าวถึงสมาธิอันใดที่ให้ผลตามลำดับมรรคแปด สมาธิอื่นใดจะเสมอด้วยสมาธิที่ให้ผลโดยลำดับย่อมไม่มี พระธรรมนี้เป็นรัตนะอันปาณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระอริยบุคคลแปดจำพวก อริยสงฆ์มีอยู่ในศาสนานี้มีแปดคู่ พระอันสัตบุรุษสรรเสริญ พระอริยบุคคลเหล่านั้นมีสี่คู่ พระอริยบุคคลสาวกของพระสุคตะเหล่านี้เป็นผู้ควรแก่การทักษิณาทาน ทานทั้งหลายแม้จะน้อยที่ถวายแก่บุคคลเหล่านี้ย่อมมีผลมาก พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระอริยบุคคลเหล่าใดมีใจมั่นคงในกายและวจีอันบริสุทธิ์ไฮไลท์สัตบุรุษสรรเสริญคือผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม พระอริยบุคคลคือผู้ประเสริฐไกลจากกิเลส พระสุคตะเหล่านี้คืออีกในหนึ่งที่เรียกพระนามของพระพุทธเจ้า ทักษิณาทานคือทานที่ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงภุญชมานาอิทัมปิสังเคละตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทะกิโลปะทะวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอะสัมปะกัมปิโยตะถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิทัมปิสังเคละตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุคำแปลเป็นผู้ทำความเพียรไม่อาลัยกายและชีวิตในพระศาสนาของพระโคดม พระอริยบุคคลเหล่านั้นอย่างแล้ว ซึ่งพระอรหันตผลที่ควรบรรลุเป็นผู้พ้นจากตัณหาและชีวิต เป็นผู้ได้เสวยผลสมาบัติแล้วโดยไม่เสื่อม พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ขอความสวัสดีจงมี เสาไม้แก่นที่ปักฝังโคนลึกลงในดิน ไม่อาจหวั่นไหวได้เพราะลมพายุจากสี่ทิศฉันใด ก็ย่อมกล่าวอุปมากับบุรุษผู้สูงสุดอย่างนั้น ว่าผู้พิจารณาเห็นอริยสัจสี่แล้ว ย่อมไม่เคลื่อนจากความเห็นจริงนี้ได้ พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ขอความสวัสดีจงมี ไฮไลท์ พระโคดมคือพระนามที่ใช้เรียกพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน อรหันตผลคือการบรรลุเป็นพระอรหันต์ สมาบัติคือการเข้าถึงฌานสภาวะสมาธิขั้นลึก อุปมาคือการเปรียบเทียบ การเห็นอริยสัจสี่คือการเห็นความจริงอันประเสริฐ ได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ สอง สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ สาม นิโรธคือแนวทางในการดับทุกข์ สี่ มรรคการปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ เยอริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัปปมตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติคำแปล พระอริยบุคคลเหล่าใดทำอริยสัจให้แจ้งด้วยปัญญาตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น แม้บางคราวจะเป็นผู้ประมาทก็ดี ถึงกระนั้นท่านย่อมไม่เกิดอีกเป็นภพที่แปด ไฮไลท์นะคะ การไม่เกิดอีกเป็นภพที่แปดก็คือหมายความว่าพระโสดาบันนะคะ จะไม่เกิดเกินเจ็ดชาตินะคะอิทัมปิสังเคละตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวสะทัสนะสัมปทายะตยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติสกายะทิฏฐิวิจิกิจทิตันจะสีลัพพตัง วาปิยะทัตถิกินจิตตูหะปาเยหิจะวิปปมุโตชะจาพิฐานานิอะภัพโภกาตุง อิทัมปิสังเคละตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุคำแปล พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระโสดาบันจำพวกหนึ่ง ถึงพร้อมด้วยโสดาปัตติมรรคเพราะพระโสดาบันนั้นละธรรมสามประการได้ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปามาสบัณฑิตทั้งหลายพึงทราบ พระอริยบุคคลนี้ แม้อุบัติอยู่ในอีกเจ็ดภพก็พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่เป็นผู้ไม่ทำอภิฐานหกคืออนันตริยกรรมห้าและการถือศาสนาอื่น พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ขอความสวัสดีจงมี ไฮไลท์โสดาปัตติมรรคคือทางปฏิบัติที่ดำเนินไปสู่การเป็นพระโสดาบันคืออริยบุคคลขั้นแรกสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน วิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงสงสัย สีลัพพตปามาสคือความยึดมั่นในศีลและพจน์อย่างงมงาย บัณฑิตคือผู้มีปัญญาทางธรรม อุบัติคือการเกิดขึ้น อบายคือภพภูมิที่สัตว์ผู้ทำบาปไปเกิด อภิฐานคือกรรมที่ชั่วช้ากว่ากรรมอื่น คืออนันตริยกรรม เช่นฆ่าบิดาฆ่ามารดาเป็นต้น
กิญจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกาเยนะวาจายะเจตสาวาอะภโพโสตัสสะปฏิชฌายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะบุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ
คำแปล พระอริยบุคคลเหล่านั้น แม้ยังทำบาปกรรม ด้วยกาย วาจา หรือใจ พระอริยบุคคลนั้นย่อมไม่ปิดบาปกรรมนั้น แล้วสำรวมระวังต่อไป พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ ขอความสวัสดีจงมี
วะนะปะคุมเพยะถาพุสสิตักเค คิมหานะมาเสปะทะมัสมิง คิมเหตะถูปมังธัมมวรังอเทสะยินิพพานะคามิงปะละมังหิตยา อิทัมปิพุทเทระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ คำแปล พุ่มไม้ในป่าอันมียอดบานแล้ว ในเดือนแรกของฤดูใบไม้เริ่มผลิสวยงามฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงปริยธรรมอันประเสริฐเป็นเครื่องให้ถึงนิพพาน เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้น พระพุทธเจ้าเป็นรัตนะอันประณีตด้วยคำสัตย์จริงนี้ ขอความสวัสดีจงมี
วะโลวะลัญญู วะละโท วะลาหะโล อนุตตโร ธัมมะวะรัง อเทสยิ อิทัมปิ พุทโธ รัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ
คำแปล
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ประเสริฐ ผู้ทรงทราบพระธรรมอันประเสริฐ ผู้ทรงประทานพระธรรมอันประเสริฐ ผู้ทรงนำมาซึ่งพระธรรมอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าเป็นรัตนะอันประณีต ด้วยคำสัตย์จริงนี้ ขอความสวัสดีจงมี ขีนา ปุรานัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวัสมิง เต ขีณพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีลายะถายัมปะทีโป คำแปล
พระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นรอบแล้วในปัจจุบัน ไม่มีกรรมใหม่เป็นเครื่องสมภพ มีพืชอันสิ้นแล้ว มีความพอใจไม่งอกงามแล้ว ถึงพร้อมด้วยปัญญาย่อมนิพพานเหมือนประทีปอันดับไปนั้น อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิ วายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ คำแปล พระสงฆ์นี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยคำสัตย์จริงนี้ ขอความสวัสดีจงมี หมู่ภูตเหล่าใดที่มาประชุมกันแล้วในนคร หรือประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี เราทั้งหลายขอนมัสการพระพุทธเจ้าผู้ไปแล้วอย่างนั้น ผู้เทวดาและมนุษย์บูชา ขอความสวัสดีจงมี ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิ วายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิ วายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ
คำแปล หมู่ภูตเหล่าใดที่มาประชุมกันแล้วในนคร หรือประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี เราทั้งหลายขอนมัสการพระธรรม อันเทวดาและมนุษย์บูชา ขอความสวัสดีจงมี หมู่ภูตเหล่าใดที่มาประชุมกันแล้วในนคร หรือประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี เราทั้งหลายขอนมัสการพระสงฆ์ผู้ไปแล้วอย่างนั้น ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชา ขอความสวัสดีจงมี จบลงไปแล้วนะคะ กับคำแปลบทสวดรัตนสูตร ขอให้เพื่อนๆเจริญในธรรมนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ในตำนานที่สามจะเป็นการแปลบทสวดกรณียเมตตาสูตร หรือบทเมตตาสูตรนั่นเองค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ